เป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันในหมู่ชาวเวียดนามและชาวอาเซียน ในเรื่องของรถไฟ EV ซึ่งเกิดจากความร่วมมือกันระหว่างบริษัท EA Energy Absolute ซึ่งร่วมมือกับ CRRC ต้าเหลียนประเทศจีน และรวมถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยและสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ซึ่งหัวรถจักรดังกล่าวเป็นหัวรถจักรที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่ที่มีการเริ่มทำการทดสอบไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งนับว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของระบบรางไทย และรวมถึงเป็นก้าวสำคัญของยานพาหนะที่จะใช้พลังงานไฟฟ้า ที่จะเข้ามาทดแทนยานยนต์ที่ใช้น้ำมันในอนาคตนะครับ และดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะได้รับความสนใจจากชาวเวียดนามและรวมถึงชาวอาเซียน โดยชาวเวียดนามได้มีการแชร์เรื่องราวของหัวรถจักร EV นี้ลงในกลุ่มเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศของเวียดนามกลุ่มหนึ่ง โดยชาวเวียดนามท่านหนึ่งนะครับที่ใช้ชื่อ account ว่าเกนฟานได้มีการลงรูปภาพและเขียนข้อความไว้ว่า รถไฟ EV คันแรกของประเทศไทย ผลิตโดยกลุ่มคนไทย ต้องยอมรับว่าเวียดนามยังห่างไกลจากพวกเขา ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ ซึ่งชาวเวียดนามบางส่วนได้มีการแสดงความคิดเห็นด้วยเหตุผลที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยครั้งนะครับ ซึ่งเหตุผลนี้ไม่เพียงแต่ชาวเวียดนามเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเพื่อนบ้านรอบๆข้างของไทยเราอีกด้วย เหตุผลดังกล่าวนั้นก็คือ ไทยสามารถพัฒนาสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะว่าประเทศไทยไม่มีสงคราม ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้เคยเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะได้เห็นความคิดเห็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาประเทศ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันว่า ชาวเวียดนามพวกเขาจะมีความคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไรกันบ้าง โดยชาวเวียดนามท่านแรกครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เวียดนามยังคงแพ้ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เงินของพวกเราหายไปไหนกันหมด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป วิสัยทัศน์ของเวียดนามในปี 2030 โดยพื้นฐานแล้วเราจะเป็นประเทศอุตสาหกรรม ความคิดเห็นต่อไปครับ ปัจจุบันหลังจากการชาร์จไฟวิ่งได้เพียงแค่ 200 กิโลเมตรเท่านั้น และสามารถทำความเร็วได้ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิ่งนี้เป็นเพียงแค่งานวิจัยไม่สามารถใช้งานได้จริง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ได้เข้ามาพูดถึงประเทศของพวกเขาเองนะครับ โดยบอกว่า ประเทศของเรามีหมอและอาจารย์เพียงไม่กี่คนเท่านั้น และเวียดนามจะสามารถเอาชนะไทยได้อย่างไร ในเมื่อหมอและอาจารย์ของเราไม่สามารถเทียบกับพวกเขาได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวเวียดนามท่านนี้เขียนไว้สั้นๆนะครับว่าทำไมต้องเป็นของไทยด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ถ้ามีสงครามแบบเวียดนาม พวกเขาคงจะแพ้ลาวและกัมพูชา ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาตอบกลับ2ท่าน ท่านแรกครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า คุณสมกับเป็นหลานลุงโฮจริงๆ ชาวเวียดนามอีกท่านที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า คนที่โพสต์เรื่องนี้สงสัยจะอาศัยอยู่ในประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า นี่คือความร่วมมือกับ CRRC ต้าเหลียน ไม่ใช่ไทย 100% ความคิดเห็นต่อไปครับ สิ่งนี้ผลิตในประเทศจีนแล้วส่งออกไปประเทศไทย แล้วจะเรียกว่าเป็นของไทยได้อย่างไร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป 70% ของโลกมีการทำงานร่วมกับจีนในเรื่องของเทคโนโลยี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า เพียงแค่ไทยได้กินลูกระเบิดจาก B52 ของสหรัฐแทนเวียดนาม แล้วปล่อยให้เวียดนามอยู่อย่างสงบสุขเหมือนไทยสัก 2-3 ศตวรรษ แล้วลองมาดูกันว่าประเทศไหนจะไปได้ไกลกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามว่า ประเทศไทยมีแต่รัฐประหาร แต่ทำไมพวกเขาถึงทำรถไฟฟ้ากันเยอะจัง ซึ่งก็ได้มีชาวเวียดนามท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับ โดยเขาบอกว่า สไตล์ใครก็สไตล์มัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ก็เข้ามาพูดถึงเรื่องสงครามอีกแล้วนะครับ เขาบอกว่า คนไทยมีอิสระและเป็นเอกราชมาเป็นเวลา 100 ปี เวียดนามถูกสงครามกลืนกิน ซึ่งก็เช่นเดียวกับความคิดเห็นนี้นะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศที่สงบสุขมานานหลายร้อยปี พัฒนาได้แค่นี้ถือว่าน้อยมาก ซึ่งจากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ได้มีชาวเวียดนามหลายท่านได้เข้ามาตอบกลับ ท่านแรกครับ เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เราไม่ควรจะแก้ตัวด้วยเหตุผลนั้น ความคิดเห็นต่อไปที่เข้ามาตอบกลับนะครับ เขาบอกว่า ฉันเคยได้ยินมาว่าระบอบประชาธิปไตยมีหลายพรรค มันจะสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ชาวเวียดนามท่านต่อไปที่เข้ามาตอบกลับนะครับ นี่มันโลกยุค 4.0 แล้ว ผมคิดว่าประเทศที่มีพรรคเดียวเหลืออยู่ไม่กี่ประเทศ ชาวเวียดนามท่านต่อไปที่เข้ามาตอบกลับครับ มีพรรคเดียวมันก็ทำให้เกิดสันติภาพและการพัฒนา ความคิดเห็นต่อไปที่เข้ามาตอบกลับนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของสงคราม แต่มันเป็นเรื่องของการเมือง เราควรจะเรียนรู้จากคนอื่น และท่านสุดท้ายที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า แล้วเกาหลีล่ะ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวเวียดนามท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันได้ยินมาว่าอีก 20 ปี เวียดนามจะแซงเกาหลี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ขนาดญี่ปุ่น ฝรั่งเศส และจีนยังไม่มีรถไฟแบตเตอรี่แบบนี้เลย อย่างนี้ก็เท่ากับว่าประเทศไทยแซงพวกนั้นไปแล้วใช่ไหม รถไฟขบวนนี้คงจะใช้เวลาทั้งวันในการชาร์จแต่ละครั้ง ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ได้มีชาวเวียดนามท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกไว้ว่า ประเทศจีนสามารถทำได้ และตอนนี้ BYD กำลังมาแรง ซึ่งจากคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ แอดมินขอเพิ่มเติมข้อมูลสักเล็กน้อย โดยหัวรถจาก EV คันนี้นะครับ สามารถชาร์จด้วยระบบ Ultra Fast Charge ซึ่งใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมง และนอกจากนี้ยังมีระบบ battery swapping ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งจะกินเวลาการเปลี่ยนไม่เกิน 10 นาที โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า มันก็ดูโอเคนะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะยุ่งยาก รถไฟที่ใช้ไฟจากรางน่าจะมีราคาถูกกว่า ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ มีชาวเวียดนามท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับที่เขาบอกว่า ใช่ฉันเห็นด้วยในเรื่องนี้ ถ้ามันถูกกว่าประเทศไทยจะนำเข้ารถไฟมือสองขี่5183 และหัวรถจักรใหม่ของ CRRC ทำไม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ดูแค่รางก็รู้แล้วว่าอุตสาหกรรมโลหะของไทยนั้นดีกว่าเวียดนาม รางของพวกเขาดูแข็งแรง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวเวียดนามท่านนี้เขียนสั้นๆไว้นะครับว่า CRRC เป็นของประเทศจีนไม่ใช่ของไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เวียดนามแค่ไม่สนใจในสิ่งนี้ พวกเราสามารถทำสิ่งที่ยากกว่านี้ได้ ซึ่งก็ได้มีชาวเวียดนามท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับนะครับ เขาบอกว่า แพ้ก็คือแพ้ เราควรมองตรงไปข้างหน้าแล้วเดินต่อไป หยุดความอิจฉาและเลิกแก้ตัวด้วยเหตุผลแบบนี้สักที มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ คุณควรพูดให้ชัดๆว่านี่คือความร่วมมือกับจีน มีชาวเวียดนามสองท่านได้เข้ามาตอบกลับเม้นต์นี้นะครับ โดยเขาบอกว่า การร่วมมือกับจีนนั้นใช้เพียงแค่เงินเพียงอย่างเดียว อย่างอื่นไม่ต้อง ชาวเวียดนามอีกท่านที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับ เขาบอกว่าเงินคือทุกสิ่งทุกอย่าง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ มันไม่สำคัญหรอกว่าจะร่วมมือกับใคร แต่ที่สำคัญคือฉันอยากมีแบบนี้บ้าง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวเวียดนามท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามนะครับ ทำไมถึงต้องเป็นรถไฟแบตเตอรี่ด้วย ทำไมไม่ใช้ไฟฟ้าแบบปกติ ยังไงมันก็ต้องวิ่งอยู่บนรางที่ตายตัว แล้วอย่างนี้จะใช้แบตเตอรี่ทำไม ซึ่งจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็ได้มีชาวเวียดนามท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกว่า เป็นเพราะว่าพวกเขาต้องการใช้สิ่งนี้แทนน้ำมัน ซึ่งแอดมินขอเพิ่มเติมข้อมูลสักเล็กน้อยนะครับ จากเหตุผลของชาวเวียดนามข้างต้นนะครับ นอกเหนือจากการนำสิ่งนี้มาใช้ทดแทนการใช้น้ำมันแล้ว สิ่งนี้สามารถนำไปต่อยอดโดยการยกระดับขนส่งโดยสารของเมืองรอง รองรับการใช้งานในระบบ Light Rail Transit หรือว่า LRT ได้อีกด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ภารกิจของรถไฟก็คือการให้บริการแก่สาธารณะ มันจะสวยหรือไม่สวยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ ความคิดเห็นต่อไปครับ รถไฟมันมีเครื่องหมายของ EA และ CRRC ระบุอย่างชัดเจน ว่านี่คือการร่วมมือด้านเทคโนโลยีกับจีน ปัจจุบันมันเป็นยุคโลกาภิวัตน์แล้ว ความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ และการเริ่มต้นจากศูนย์มันเป็นเรื่องที่ยากมาก โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก 2 ความคิดเห็นนะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ถูกต้องแล้ว สิ่งสำคัญคือการถ่ายโอนหรือว่าซื้อเทคโนโลยี หลังจากนี้เทคโนโลยีเหล่านี้ก็จะอยู่ในมือพวกเขา วินกรุ๊ปก็เคยซื้อเทคโนโลยีจากทั่วโลกเพื่อใช้เป็นทางลัดเช่นเดียวกัน สิ่งสำคัญก็คือนำสิ่งเหล่านั้นมาต่อยอดเพื่อทำการตลาดและนำมาพัฒนาต่อไป โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า มันน่าเสียดายที่พวกเขามักจะมีส่วนแบ่งทางการตลาดสูงกว่าเวียดนาม และเวียดนามก็มีการวิจัยสิ่งเหล่านี้น้อยกว่า รวมถึงเรามีหัวรถจักรน้อยกว่า 200 คัน และเงินทุนสำหรับการวิจัยและการผลิตนั้นมันมากเกินไปสำหรับเรา ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวเวียดนาม ในเรื่องเกี่ยวกับรถไฟ EV ของไทยนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ